ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายของปู่38เนาะค่ะว่าปู่สิมีแนวทาง ตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปกราบนมัสการพร้อม ๆ กันเลยค่ะสการ
โอ้
นมัสการค่ะปู่
ค่ะค่ะปู
ครับ ปูบาดนี้สิมาตามโค้งสุดท้ายเด้อบาดนี้ครับ ปู <laughs> เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายปูครับ สรุปนี่มันบ่ครับปู
มีแค่นี้แหละ
อ๋อว่าปูเฮ็ดสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้หน้าเดียวเลย เอาเบิ่งนะครับพี่น้องครับอ๋อ
เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นให้นั่นเด้อรับ
อ๋ออันนี้มีทั้งบนทั้งล่างอยู่ในนี่เหมือนมันบ่ครับปู
เออ ซึ่งนี่ล่างนี่บน
ครับ
มักสามเจ็ดโตก็จับเรา
อ๋ออันนี้คือเลขหลักเจ็ดตัวของปูเนาะ
เออเออเนี่ย
เจ็ดตัวอันที่ขีดเส้นใต้นี่คือตัวตัวเด่นนะนะปูเนาะ
เออเออเนี่ย
เก้าสองกับเจ็ดนี่บ่ครับ
เออแม่นละ
อืมแถวนี้สิเป็นชุดบนแมันบ่ปู
นี่ชุดบนนี่ก็มักแปดก็ใส่ตัวนี้แปดเจ็ดเท่านี้นี่เดี๋ยวผู้เฮ็ดไว้อยู่นี่
อืม ครับ ไอ้สามเจ็ดเนี่ยนะปูสามเจ็ดนี่เป็น
ลักหน่วยมันลัก
เป็นหลักหน่วยมันเนาะ
ลักหน่วยบนนี่
ครับ อันนี้หลักหน่วยบนมีสามกับเจ็ดเนาะครับเนาะ
เออนี่ปูเป็นเจ็ดให้
อ๋อ
อ๋อจากจากจากอ่าเด่นสามเป็นเจ็ดแมันบ่ปูที่นี่
เออเนี่ยตัวนี้
คือบน
สามกับ
อันนี้บนเนาะปูเนาะ
บนสามกับเจ็ด
ค่ะ
บทเน้นหลักหน่วยสามกับเจ็ดนะครับเนาะสามกับเจ็ด
อืม
แล้วสามตัวนี้ก็คือที่ปูจับคู่บ่ครับ จับ
เออจับคู่สุดจับคู่
อ๋อเอาสามตัวปูจับคู่ให้แล้ว
อืม
มีสองเก้าสามนะครับปู
เออเนี่ย
สองเก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดตัวที่เด่นนี่สิเป็นสองชุดสองเก้าเจ็ดกับสองแปดเจ็ดบ่ปู
เออเนี่ย
ที่ขีดเส้นใต้เนาะครับเนาะ
เออ
ครับส่วนสองตัวมีเก้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ
เนี่ยเนี่ย เออไม่ใช่
อ๋อแสดงว่าเจ็ดนี่มาเด่นกว่าตัวนี้
อืม
อืมดินบ่
อืม
ปูจับสามตัวให้ให้เอ่อสามหางเนาะ
เออนี่ เออนี่เลย
สามหาง
อืม
ส่วนสองตัวตัวที่ก็คือเก้าเจ็ดกับแปดเจ็ด
เออไม่ใช่ละ
ครับ ชุดบนชุดบน มานี่ชุดล่าง ชุดล่างนี่ปูเด่นที่หกเก้านะครับเนาะ
เออหกเก้า
เด่นที่หกเก้าเด่นที่หกเก้าอ่าจับคู่มีหกเก้าหกแปดห้าแปดห้าเก้าแต่ว่าส่วนแปดเก้านี่
มันลักหน่วย
เป็นเลขลักเนาะ
เออลักมันเป็น
อ๋อเลขลักหน่วยเนาะครับตัวนี้
ลักหน่วยแปดกับเก้าผู้เอาเก้านะ
ครับปูอ่าเน้นไปที่เก้าครับ
อืม
แปดกับเก้าลักหน่วยลักหน่วยล่างขึ้น
ครับหน่วยราง
จ้ะ ปูอันที่จุดๆนี่ปูอันเฮ็ดอันอีหยังนี่จ้ะ
โอ้โห ผู้มั่งเลย สองเก้าสามสองเก้าเจ็ดนี่นะ
สองเจ็ดปูมักสอง
อืม
เออนี่
เก้าเจ็ด
โอ
เออ
อ๋อ
้
สองเก้าเจ็ด
ครับ
หนูนึกว่ามันเฮ็ดเป็นเลขวิ่งจังซี้แหมจ้ะโอเฮ็ด
บอก สองสองเก้าเจ็ดปูมักโกโมเลยนี่เลย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ เด่นของปูเนาะปูมักเนาะ
เออนี่สองเก้าเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าเด่นที่สุดคือ เอ่อบนอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็
เออ
เอ่อล่างนี่ก็เป็นเก้าเนาะปูเนาะ
แสดงว่าค่าสีวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดแมันบ่ปู
เออ
บน
เจ็ด
วิ่งเจ็ด
ครับวิ่งเจ็ด
บน
วิ่งบนเก้า
บน ครับ
เออนี่แค่นั้น
อืม
วิ่งวิ่งที่เจ็ดบน ส่วนล่างนี่ก็ไปที่ตัวเลขเก้า
เออเก้าแปดกับเก้าลักลักหน่วยมันลักหน่วยแปดกับเก้า
ครับผม อืม
ปูมักหกเก้าตัวเดียวเนี่ยแหละ
ครับ
อืมหกเก้าเก้าหกนี่เนาะ
เออนี่แหละอย่ากลับก็กลับไว้
อืม
ปูกลับไว้แน่อยู่นี่วะ
ทุกทุกตัวน่ะเนาะปูเนาะมันบอกก็คือกลับไว้แน่เนาะ
กลับไว้ว่า
กลับไปแน่แหละเนาะปูเนาะ
บางเทื่อเฮาว่ามันสิมา หน่วยมันก็มามาสิบได้จังซี่บ่ปูก็เป็นได้
อืม
คือบางหันเนี่ยคือบางหันเนี่ยหกหกเจ็ดเจ็ดหก
คือกันเนาะ เจ็ดหก
ปูปูมาว่าจะมาเหมือน
อ๋อ วังหันเจ็ดหกมันบ่ครับแล้วมันก็กลับสิบเป็นหน่วยกับหน่วยเป็นสิบเนาะเป็นหกเจ็ดโอ้
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาครับ
นะกลับไป
ปูปูให้รักก็จริงเนาะครับเนาะแต่มันก็มันก็บ่ได้การันตีได้100%เนาะครับก็คือปูก็เว้าไปตามสูตรครับ
อืม
แต่ตัวเด่นปูก็คัดออกมาให้แล้ว
นะ
บางเทื่อมันอาจสิจากหน่วยอาจสิไปอยู่หลักสิบก็มันก็เป็นได้คือกันครับพี่น้องครับก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
อ่า
ค่ะ
นี่แหละมีเท่านี้ละ
โอ้ จ้ะมีเท่านี้
โอ้
เอา
โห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 
ปูอัน อัน อันตัวนี้สามารถ อันมาได้จักโตจักโตจ้ะ
สามตัวเลยชุ่มมาสามตัว
อ๋อ
มาสองตัวหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันมีสองตัวหันมา
เจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปูเนาะ
เออเนี่ย
อืม
เนี่ยมักนี่ปู
อันตัวที่จะมานี่คือตัวที่ปูขีดเด้เนาะ
สอง เออนี่สองแปดเจ็ดนี่
ครับ
อ๋อสองแปดเจ็ดโอ้เทิงๆนะคะ
นี่นี่นี่ นี่
FC ก็จับตาดูเอา
สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามอยู่เนี่ย
ค่ะอยู่หันละอืม
ไป
แต่ว่าในส่วนเลขอ่าเลขหลักของปูเจ็ดตัวนี่
นี่มา
ปกติมันก็สิมาครบสามตัวมันเด้ปู
แม่น
จ้ะครบครบ
โดย ครับสิมาครบสามตัว
จ้ะ ทุกครั้งเนาะค่ะ
นี่แหละมางวดนี้มีเท่านี้เลยนะ
อืม
ปูมักเท่านี้เลยตัวร่องไปตัวนี้เลย
ครับ
ค่ะ ปูปูบอกว่าเอ่อ
สอง แปดเจ็ด
ค่ะ
เก้าเจ็ดเท่านี้ปูมักสองตัวนี่
ค่ะ
ตัวร่องมากมันเท่านี้
ค่ะเจ็ดตัวเจ็ดตัวค่ะบ่มาสองเก้าเจ็ดก็จะเป็นสองแปดเจ็ดเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละมีเท่านี้แหละ
จ้ะ ในเจ็ดตัวนี่จะมีอยู่สองสองสองหางนี่แหละค่ะ คือปูมั่นใจ
ครับ
มันใจสุดๆคือหกเก้าเนาะปูเนาะ
หกเก่าลัง
ค่ะล่าง
ล่าง ล่างหกเก้า
อันนี้รักหน่วยเนี่ยไปที่จับใส่ก็หาเอา
จะหลักหน่วย
หน่วย
หลักหน่วยเด่นละเก้าค่ะ ผู้ใดมักตัวอื่นจับเอ่อล่องมาจับใส่กันมึงเด้อค่ะ
นี่รักนี่นี่รักหน่วย
ผู้ใดบ่มักเอ่อบ่มักหกบ่มักห้าก็เอาตัวอื่นมาจับใส่เก้า
รักหน่วยบน นี่
ค่ะ
รักหน่วยบนนี่สามกับเจ็ดปู
ครับ
อืม
ให้เจ็ดตัวเดียวนะรักหน่วยมัน
ค่ะหลักหน่วยบนเจ็ดตัวเดียวนะคะ ล่างก็คือหลักหน่วยเก้าตัวเดียวค่ะจ้า
เอาชัดเจน ชัดเจน
มาจึงมึง
คือบ่พับลงเห็นหลวงปู่สี่ศูนย์พร้อม
เอา
เอากล้องไป
ปูมี
กล้องไปเนาะ
ฝันดีบ้างแน่บ่เนาะครับ ช่วงนี้ได้เลข
ฟัน
คัดออกมาแล้วนี่
ฟันดีที่ปูว่าที่ถือมวน
แม่นบ่ปูฝันฝันดีเลยบ่ปู
ปูฝันว่าจังใดค่ะ
เก้านี่ปูเนี่ยปูมักตัวเนี่ย
ครับ
ต้อง
มักตัวนี้เก้าเจ็ดนี่เนาะปูเนาะปูฝันว่าจังใดคะ
เก้า เก้าเจ็ดแปดเจ็ดนี่บนวะ
โอ้
คิดว่าลังเนี่ยหกเก้าตัวเดียวนะปูมัก
ครับ
มีแค่นี้แหละ
ฝันว่าจังใดล่ะปูฝัน ฝันว่าจังใดเราให้อันอันขาน้อยฟังนำเนี่ยค่ะ
ฟันดี
ฝันว่าได้
นี่ใช่
จับปูจับป่าบ่ปูเขาจะฝันว่าจังใด
ผู้ผู้ฝันที่ผู้ฝันเห็นงูนะ
โอ้ฝันเห็นงู
ปูว่าอืมปูเลยว่ามีเจ็ดอยู่แล้ว
โอ้ยงูก็งูก็เป็นเจ็ดนะปู
โอ้
นั่นงู
จ้า
อันวางสัตว์ถ้าฝันเห็นงูนี่
ให้เจ็ด ฝันเห็นงูนะปูงูนะ
ฝันดีแล้วที่ที่ปู
ฝันเห็นงูอะยกหัวเพเวอร์อยู่
เออยก
เว้ยเจ็ดมันสิมาอีหลีบ่บาดนี้
ปูเลยว่าหก นี่แหละอยู่นี่แหละเด็กเนี่ย
ครับ
จ้า
อยู่นี่แหละบดนี่จะนี่
บ่หนีจากนี่หรอกเนาะปูเนาะ
บ่หนีจากนี้เนาะ
ครับ
อืม
ลัก
ปูว่าตัวนี้แหล้วมากแน่นอนเนี่ยเจ็ดหลักหน่วยบน
ครับ
ปูมักเจ็ดตัวเนี่ย
มัก ก็มักกับปูล่ะล่ะเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่
อยู่ว่า อยู่ว่าลางปูมาเก่าเนี่ยหลัก
อืม
หลักสิบนี่ล่างนี่ปูในส่วนหลักสิบล่างนี่ นอกจากมันสิเป็นหกกับห้าแล้วมันมีมีตัวอื่นร่องมาอีกบ่ปู
หก บ่บ่มีมีเท่านี้
บ่
แต่หกกับห้าเท่านี้
อืมแต่หกกับห้าเท่านั้นเนาะ
ใส่เก้า
ค่ะ
ใส่ใส่หลักหน่วยมันแปดกับเก้าเท่านั้น
ครับ
เท่าไหร่
มีเท่านี้แหละ
ครับอืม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 หลักสิบก็มีแค่หกกับห้าครับ ส่วนล่างเด้อ
ค่ะ
แล้วก็หลักหน่วยก็มีแค่แปดกับเก้า
มีเท่านี้แหละ
ครับ แล้วก็กลับไว้นำ
อืม
<laughs> อย่าลืมกลับครับ ว่ากลับมาได้ เดี๋ยวตับแตก
อืมช่วงนี้ประกอบเอาไผมักตัวใดก็ได้
ครับ มักตัวให้เลือกจับโลดเนาะปูเนาะ
อยู่นี่แหละนี่
ผู้ใดมักหนึ่งเสียเอาหนึ่งไปใส่แปดเก้าหนึ่งกันแล้วแต่เนาะปู
ลักสิบลักสิบบนอยู่นี่แหละแน่นอน
ครับ
ชัดชัดเจนเนาะค่ะ
อืม
มาย้ำได้ปูกับอารมณ์ดีคือเก่าอ่ะล่ะค่ะ
นี่ใส่นี่ใส่ตัวลักเก็ตนี่ลักหน่วยบนบน
ครับ
ผู้มันใจอยู่เก็ต
เอาบาทนี้ก็
ก็
ชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะจะได้
อ่าเท่านี้แหละ
ค่ะ ผู้ใดก็เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ จะได้รบกวนพระอาจารย์เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะปูค่ะ
สาธุค่ะปู
ครับ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อนั่นก็เป็นโค้งสุดท้ายของปู่38เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่38ให้พี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เตรียมไปจัดจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ พี่น้องแอดก็มาหาแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกับซีหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่โชค มีแต่ชัยเนาะค่ะเฮงเฮงปังปังๆ ตลอดไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ